สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องของฟีเจอร์ใหม่ของ Facebook นะคะ ที่เพิ่งทำมา เป็นอีโมจิแทนอีโมจินะคะเป็นฟีเจอร์ที่ให้เราแบบ ทำอีโมจิเองอะทำสติกเกอร์ที่เป็นตัวตนของเราเพื่อ อ ให้ไปแสดง นะคะใน Facebook เรานะคะ ปาเรามาดูขั้นตอนนะคะ วิธีการทำว่าทำยังไงนะคะไปเลยเริ่มเลยนะคะ เข้าไปใน Facebook นะคะ แล้วไปที่เมนูนะคะ เลื่อนมาที่เมนูนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วมาที่ดูเพิ่มเติมนะคะ นี่เลื่อนมา นี่ตรงนี้นะคะอวาตาเนี่ยอวตารเนี่ยนะคะ คลิกเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตึง นะคะ นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เราสามารถปรับแต่ง เองได้นะคะ เนี่ยโดยที่เราสามารถเลือกสีผิว เลือกทรงผมนะคะ นะคะผมสั้นผมยาวนะคะ นี่ นะชอบแบบไหนนะคะ อืม อย่างนี้นะคะะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เนี่ย หรือเรา กลับไปเลือกหน้าตาใหม่นะ ลองเลื่อนดู อ่าอย่างนี้นะคะ อ่าตัวอย่างเนาะแล้วก็ลองเลือกหน้าตาดูนะคะเลือกทรงผม อ่านะ อืมเอา อันไหนดีอ่ะ ผมยาว นะ อ่าผมยาวนะ เลือกรูปหน้านะคะ ลักษณะสีผิวนะคะเลือกดวงตานะคะ โอเค ได้หมดนะคะตรงนี้โอ้น่ารักมากนะคะ อ่าเมื่อเราเลือกแล้วนะคะเราชอบแล้วนะคะ อ่ามีหลากหลายเลยค่ะ ลองทำดูนะคะถือว่าสนุกถ้าไม่เอาก็ ลบทิ้งได้นะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่เอาก็ลบทิ้งนะคะ อ่า เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็กดคำว่าเรียบร้อยนะคะคลิกคำว่าเรียบร้อยถ้าชอบแบบนี้นะคะนี่คืออวตารของคุณนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็คลิก กดถัดไปนะ เขาก็จะบอกว่าอวตารของคุณแสดงความคิดเห็น อยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยจะเนี่ยมี การบอกว่าสติกเกอร์ที่คุณทำขึ้นใหม่เนี่ยนะคะฟีเจอร์เนี่ย นะ ก็จะปรากฏ ตรงที่ เรากดสติกเกอร์ หรือกดฟีเจอร์นะคะหรือจะใช้ใน Messenger ก็ได้นะคะมันก็จะเป็นของเราแล้วก็กดถัดไปเนี่ยนะคะ นี่คืออวตารของคุณนะคะอวดอวตารใหม่ของคุณโดยการสร้างโพสต์นะคะอวดดีไหม อ่ะ อวดก็ได้นะ โอเค แล้วก็คลิกคำว่าแชร์ไปยังฟีดข่าวของเรานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า โอเค อ่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็โพสต์ อืม กำลังโพสต์นะคะ ทีนี้นี่เราจะแชร์ คลิกแชร์ได้ แชร์เป็นรูปโปรไฟล์ได้ เนี่ย ทำเป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ทั้งหมดนะ นะ แล้วก็ อันนี้เขียนใหม่ ปรับแต่งใหม่ โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้ดู อ่ะ ออกมา ว่ามันสามารถใช้กับอะไรได้บ้าง โอเค โอ้ มาในฟีดข่าวแล้วนะคะ ไหนไปที่แสดงความคิดเห็นสิ นี่ ในความคิดเห็นเราก็จะมีอวตารของคุณ <laughs> โอเค เรียบร้อย ใน Messenger ล่ะ มีไหมอ่ะ ไปที่ Messenger โอ้ ใน Messenger ยังไม่ขึ้นนะคะ ใน Messenger ยังไม่เห็นขึ้นมานะคะ อ่า ถ้าท่านผู้ชมทำแล้วเห็นก็บอกกันด้วยเนาะ อวตารอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะ ให้เราเล่นนะคะ อ่า สนุกแล้วก็ อืม สามารถ create สติกเกอร์ของเราเองได้นะคะ นี่ หน้าตาก็ทำเองได้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เรียนรู้กันนะคะ แบบสนุกสนุกคลายเครียดกันเนาะ ในฟีเจอร์ใหม่ของ Facebook นะคะ อวตาร ไปลองทำดูนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ